เป็นอันเนี้ยข้อดีของเขายิ่งตัดยิ่งแตก
อ๋อ อันนี้คือ
ใช่
ตัวนี้คือเราปลูกครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตัดปุ๊บเอาไปทำกับข้าว เดี๋ยวก็แตกหน่อขึ้นมาใหม่อีก
เอาเดี๋ยวบอกวิธีการปลูกหน่อย
วิธีการปลูกเราก็ไปหาซื้อหัวกุ้ยช่ายเนาะที่เขาขายอะค่ะ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็เอามาใส่ในขุยมะพร้าวเหมือนเดิม
ผลมะพร้าว
ใช่ ใส่ในขุยมะพร้าวก็กลบขุยมะพร้าวเสร็จก็เอาใส่ลงไปในกล่องโฟม
ครับ อันนี้คือตะกร้า
ตะกร้าขนมจีน
ขนมจีน
ใช่
เรากินขนมจีนหมดตะกร้านี้เราไม่ต้องทิ้ง
ใช่ ไม่ต้องทิ้งค่ะ
เอามาทำแบบนี้ได้เลย
ใช่ เอามาปลูกแบบนี้ได้เลย เอาหัวเหง้าของกุ้ยช่ายเนี่ยค่ะ
ครับ
มาใส่
ครับ
เสร็จแล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวกลบ กลบเสร็จก็เอามาหยอดลงในกล่องโฟม
ครับ
ในกล่องโฟมก็ใส่ปุ๋ย AB แล้วก็ใส่น้ำแค่นั้น
แค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ แล้วพอเราตัดเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาอีกใหม่อีก ค่ะ แล้วสิ่งที่เราต้องดูก็คือถ้าน้ำมันลดเราก็เติมน้ำเติมปุ๋ย
โอ้
แค่นั้นเอง
ครับ
ง่าย
อุ๊ยถือว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ปลูกไว้กินเองอย่างนี้เนาะ
ใช่ทำส้มผักอร่อยมากนี่กุ้ยช่ายเนี่ยสวยดู
นี่ชอบนะครับโหไอเดียดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันเนี้ยดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องปลูกใหม่เรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ ยิ่งตัดมันก็แตกมาใหม่ตัด ถ้าใครจะทำกุ้ยช่ายขาวนะพี่ เราก็ตัดเสร็จปุ๊บเราหาไอ้ที่ทึบออกมาครอบ พอมันงอกออกมาปุ๊บมันจะเป็นกุ้ยช่ายขาว